หนุ่มสุรินทร์ซัดนาดากะนี่คือคู่มวยประกาศใหม่มีการชิงแชมป์โลกด้วยนะครับสำหรับมวยคู่นี้คือก่อนหน้านี้ก็มีการแว่วๆมานานแล้วแหละว่าจะจัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ให้การชิงแชมป์แล้วก็เอานาดากะเข้ามาคือก็ยื่น option ให้นาดากะแหละถ้าเธอเข้ามาเราจะจัดชิงแชมป์นะเธอสนใจไหมรายการ ONE มีแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนาดากะก็มาทิ้ง อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็มาเอารายการนี้ซึ่งมันก็เป็นรายการที่พิสูจน์ตัวเองได้มากขึ้นนะจากการต่อสู้ที่มันอาจจะเข้มข้นขึ้นนั่นแหละและวันนี้ครับ ONE ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้แล้วว่ามันจะมีคู่รถถังกับน้องโอแล้วก็มีคู่อื่นๆนะครับแล้วก็คู่นาดากะอะไรเขาก็ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เมื่อวานมันเป็นการแถลงข่าวในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันแชมเปี้ยนชิพจัดแถลงข่าวเพิ่มสามคู่มวย ในรายการนี้โอเคผมขอเริ่มที่คู่ของนาดากะ กับทางหนุ่มสุรินทร์ก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยแฟนบอลมวยให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจกับมวยคู่นี้เป็นอย่างมากเลยแล้วก็คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เอาเฉพาะหน้าเพจ ONE Championship Thailand แล้วกันเขาก็แซวๆกันอยู่อ่ะเนี่ยก็อย่างที่เราบอกกันก็บอกว่าพอมีนาดากะมีเข็มขัด ขึ้นมาทันทีเลยนะรุ่นเนี้ยอ่า แล้วก็บางคนบอกแชมป์รุ่นนี้จัดมาเพื่อให้นาดากะคนเดียว ก็บอกว่าคู่นี้ก็น่าดูมากหนุ่มสุรินทร์ครับเชียร์หนุ่มสุรินทร์แต่แน่นอนว่าเสียงส่วนใหญ่เขาก็ตรงชอบแล้วก็เชียร์ไปที่หนุ่มสุรินทร์นั่นแหละอ่าเขาบอกหนุ่มสุรินทร์ที่อ้อมกอดศรีสะเกษอ่านก็แซวนะเพราะว่าหนุ่มสุรินทร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ศรีสะเกษนะ เขาบอกหนุ่มสุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหนุ่มสุรินทร์หมัดคมนาดากะอาจจะพลาดร่วงเหมือนทรงชัยน้อยได้ บางคนบอกบริษัทเก่งมากๆเจาะตลาดยุ่นเต็มตัวจริงๆเลยคิดดูทรงชัยน้อยได้สัญญา ONE รุ่นนี้ก่อนใครต่อยแล้วต่อยอีกจนแพ้แต่ก่อนแต่ไรไม่เห็นตั้งเข็มขัดรุ่นนี้พอมีนาดากะเข้ามาเอาให้ได้แล้วให้คนอื่นไปวิ่งไล่ชิงเอาว่างั้นลดผ้าป่าความทีเธออันนี้ก็แซวๆจริงๆแล้วอ่ะไอเรื่องการชิงแชมป์เนี่ยคือเขาก็คงมองหานักสู้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่มันเก่งๆนั่นแหละแล้วก็ต้องเก่งพอที่จะถือว่าเป็นแชมป์หรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้เขาก็จะชวนมาซึ่งเขามองอ่ะในรายการเนี้ยเขามองว่าไอ้นาดากะเนี่ย น้องนาดากะเนี่ยมันคืออันดับหนึ่งของโลกในหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ในกติกามวยไทยนะเขาก็มองอย่างนี้อยู่แล้วทุกคนน่าจะมองอยู่แล้วว่าตอนนี้เทพสุดแล้วในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้า คือตอนนี้ถ้าเทพสุดมวยไทยหนึ่งร้อยสิบห้าก็จะเป็นนาดากะเนาะเทพสุดมวยไทยหนึ่งร้อยสิบแปดทั้งโลกก็ตอนนี้อาจจะมองว่าเป็นขุนศึกเล็กใช่ไหมฮะแล้วก็เทพสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามวยไทยตอนนี้ หลายคนก็จะมองเป็นพระจันทร์ฉายมันก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็นักชกแต่ละคนอยู่ในสายศึกไหนอ่ะเขาพยายามจะไปดึงมาซึ่งตอนนี้เขาดึงนาดากะได้แล้วนาดากะเนี่ยสละแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส เลย เพื่อที่จะมาสู้ในรายการที่มันได้เงินเยอะขึ้นนั่นแหละ สรุปเลยก็ประมาณนี้ ONE ก็พยายามหาคนที่พอจะยืนเป็นแชมป์ได้แล้วก็ประกาศว่าตัวเองคือเบอร์หนึ่งของโลกไงมันเป็นการซื้อนักมวยแย่งกันสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจัดแชมป์ในรายการ ONE ขึ้นมาก่อนหนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถ้าหากนาดากะมาทีหลังแล้วนาดากะมาตบแชมป์นาดากะชนะล่ะเขาก็จะเคลมได้ว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส เก่งกว่ารายการ ONE ไงทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับนี่มันเป็นแผนการตลาดที่เขาทำสู้กันนั่นแหละสมมุติว่าเอาอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งเอาใครก็ได้เอาสมมติว่าทรงชัยน้อยกับหนุ่มสุรินทร์ชิงกัน ชิงแชมป์ปุ๊บแล้วทีนี้สมมุติว่าทรงชัยน้อยได้แชมป์แล้วกันพอทรงชัยน้อยได้แชมป์ปุ๊บแล้วเขาก็เอานาดากะมานาดากะบอกอุ้ยรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเก่งสุดๆแล้วขอเอาแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ชนกับแชมป์ ONE ได้ไหมแล้วพอมาชนกันล่ะแล้วทรงชัยน้อยแพ้ล่ะเขาก็จะเคลมได้ว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส นี่แหละโหดสุดแล้วนี่ไงในหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มันก็จะเป็นทรงๆนี้ไปซึ่งตอนนี้ก็ยังการันตีอยู่นะว่าคนที่เอานาดากะมาได้ก่อนน่ะก็ยังดูว่าดีกว่าอยู่ในมุมมองนะเพราะว่านาดากะเขามาจาก อาร์ ดับเบิลยู เอส จริงๆแล้วนาดากะก็มาจากการต่อยที่ญี่ปุ่นบ้างแล้วก็มาดังสุดๆใน อาร์ ดับเบิลยู เอส ก่อนที่เขาจะมารายการ ONE เนี่ยต้องยอมรับว่าก็ไม่มีใครสู้เขาได้อยู่ดีอันนี้ถ้าเล่านะย้ำอีกทีว่าสมมุติว่าถ้าให้ให้ผมคิดมุมมองกันเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยเก่งที่สุดก็คงอยู่ที่ยังอยู่ที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็คือเจ้าขุนศึกขุนศึกเล็กถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เหมือนจะทำน้ำหนักไม่ได้แล้วนี่เห็นมีข่าวแว่วๆเหมือนกันแล้วก็เก่งที่สุดสมัยก่อนก็อยู่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็คือนาดากะนี่ไงแต่ตอนนี้ ONE ไปซื้อมาแล้วก็ค่อยมาทำแชมป์ทีหลังเพื่อที่จะให้แชมป์ของตัวเองไม่ด่างพร้อยเพื่อที่จะให้แชมป์ของรายการ ONE หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ไม่เคยแพ้แชมป์จากรายการอื่นไงผมว่าจุดนี้ก็น่าจะอธิบายได้ถ้านาดากะเจอกับทางหนุ่มสุรินทร์อะไรมันจะเกิดขึ้นจริงๆก็นาดากะเหมือนจะยังเร็วกว่าหนุ่มสุรินทร์อยู่นะแต่หนุ่มสุรินทร์เองก็ไม่ได้แพ้มวยที่เร็วกว่าตัวเองอย่างไฟล่าสุดเนี่ยหนุ่มสุรินทร์ดูว่าเร็วกว่าหรือช้ากว่าตรงนั้นยังบอกอะไรไม่ได้มากมายนะเพราะหนุ่มสุรินทร์สุดท้ายก็ไปเล่นเกมตั้งรับเพราะเขาได้นับแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปบวกบูเนาะหนุ่มสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองอายุสามสิบปีชนะทรงชัยน้อยตัวยาวๆแป๊ะยิ้มเขาก็ตบมาเหมือนกันซันเดย์ที่ว่าถึกทนเขาก็ชนะซันเดย์มาโชคดีบุกบูสู้ดีก็เสร็จหนุ่มสุรินทร์ยอดศิลาหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือก็ชั้นเชิงไม่สู้หนุ่มสุรินทร์ขุนศึกน้อยที่ว่าแบบเก่งลองๆลงมาจากขุนศึกเล็กหนุ่มสุรินทร์ก็กดน็อกให้ก็คือเข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้เลยหนุ่มสุรินทร์ทุบให้หมดเลยย้ำว่าหนุ่มสุรินทร์อายุสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรในขณะที่นาดากะนาดากะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบสี่ปีในรายการวันลุมพินีเขาชนะรักเอราวัณที่แบบบุกบูนะบุกบูสู้ดีส่วนบรรลือโลกที่มาเล่นชงเล่นเชิงกับเขาในวันนั้นก็ได้เสียวอยู่ได้ลุ้นในเรื่องของคะแนนอยู่แต่ก็เป็นว่าบรรลือโลกเนี่ยจะแพ้คะแนนไปแหละแบบชัดเจนเพราะว่าเขาออกอาวุธน้อยออกอาวุธน้อยไปก็คือมาดักมาทรงมาทำเชิงไปหน่อยก็เลยแพ้ไปออกอาวุธน้อยซึ่งจุดนี้มันก็อาจจะอืมเอาละมันก็คงจะไม่ได้ต่อแพงอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเชื่อว่านาดากะต้องต่อเพราะว่าต่อยในบ้านด้วยแล้วก็คู่ที่ประกาศขึ้นมาอีกคู่หนึ่งก็คือมารัตเจอกับทางรุคิยะอันโปะแน่นอนว่าต่อยญี่ปุ่นก็ต้องมีมารัตแหละมารัตเนี่ยเขาดังน้องๆบัวขาวเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่นคู่นี้ก็มีการโปรยข่าวมาแบบเบาๆประมาณว่ามารัตกิโกเรียนกำปั้นจอมดุจากอาร์เมเนียจะรับน้องรุคิยะอันโปะนักสู้ซุปเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นที่จะมาวาดลวดลายในรายการ ONE เป็นครั้งแรกสู้กันกติกาคิกบ็อกซิ่งน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์รุคิยะอันโปะหลายคนก็คงรู้จักกันดีครับนักชกในตอนนี้อายุยี่สิบเก้าปีรุคิยะเขาสูงหนึ่งร้อย อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรครับ คือเป็นนักสู้สไตล์เคียวคุชิน จริงๆ ญี่ปุ่นมาเดิมทีก็เป็นสไตล์เคียวคุชินอยู่แล้วครับ นักสู้จากโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น คือเขาก็ถือว่าชนะมาปี สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบสองเนี่ยเขาชนะทุกไฟต์เลยนะฮะ ปัจจุบันเขาก็อยู่ในสายดำเคียวคุชินเป็นเรื่องกันปกติธรรมดาอยู่แล้ว ถามว่าเป็นไฟต์ล่าสุดของรุคิยะเนี่ยก็เจอกับทางโซแพทริกอุซามิในศึกไรซินสี่สิบสี่เขาก็ชนะมานะอันนี้คือปีที่แล้วอะแต่ว่าถ้าชกกับนักชกไทยก็บัวขาวไงอย่างที่บอกเจอบัวขาวเจอพลายชุมพลเจอโนอิริก็เคยเจอมาเหมือนกันซึ่งคนนี้รุคิยะเขาแพ้โนอิรินะตอนตอนที่เคยเจอกันนะแพ้น็อกด้วยเจอกับนักชกไทยอย่างแก้วแฟร์เทคก็เคยชนะแก้วแฟร์เทคมาเจอก้องนภาวิรศักดิ์เล็กยิมเจอสิงเจอสิงห์มณีแก้วสำริดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต่อยกับนักชกไทยอ่ะแล้วก็ตัวดังๆไงก็เลยทำให้เขาแบบมีชื่อเสียงคนไทยรู้จักเยอะเลยตัวเนี้ยส่วนอีกคู่ที่บอกว่าเพิ่มมาก็คือคริสเตียนลีครับจะสู้กับทางอาลีเบกราซูรอฟซึ่งเป็นการ rematch ภาคสองครั้งที่แล้วนะจิ้มตากันก็เลยได้ยกออกไปนะตอนนั้นจิ้มตากันไว้ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบหกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่นี้รุ่นยักษ์ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์อาจจะยังไม่ยักษ์มากนะรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์แล้วกันคริสเตียนลีเจอกับทางอาลีเบกภาคสองชิงแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลท์เวทครับสรุปตอนนี้ถ้านอกเหนือจากสามคู่ที่ผมว่ามาเดิมทีก็จะยังมีซูเปอร์บอลเจอกับทางมาซากิโนอิริคู่นี้จะเป็นชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอ่านะบวกไปแล้วนะชิงแชมป์โลกสี่คู่แล้วแล้วก็จะมีชิงแชมป์โลกอีกคู่คือชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท เอ็ม เอ็ม เอ ลุงลุงเจอกับทางอนาโตลีมาลีคินอีกภาคหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีชิงแชมป์โลกอีกคู่ก็คือยูยะวากามัสึเจอกับทางโจชัวพาซิโออันนี้เป็นชิงแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท แล้วก็ที่ที่เหลือก็จะเป็นแบบคู่แบบธรรมดาไม่ได้ชิงแชมป์แต่ถือว่าเป็น super fight หมดเลยเพราะมีแต่ซูเปอร์สตาร์ต่อยกันทาเครุเจอเดนิสพูริตคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทคิกบ็อกซิ่งแบนตัมเนี่ยจะเป็นยูกิโยซะเจอกับทางซุปเปอร์เล็ก มี StampFairtex ต่อยคิกบ็อกซิ่งอะตอมเวทกับคานาโมริโมโตะเสือคิมเจอกับทางเจคพีคอกในกติกามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทเนี่ยจะเป็นฮิซุกะ ฮิซุกิฮิราตะเจอกับทางริตูโฟกาวแล้วก็ปล้ำจับล็อกรุ่นมิดเดิลเวทก็จันคาโลโบโดนี่เจอกับทางราฟาเอลโรวาโตจูเนียร์นี่คือคู่มวยก็ถือว่าอัดแน่นมากๆแล้วถ้าไม่ผิดพลาดยังไงนะเดี๋ยวนาบิวกับแฮกเกอร์ตี้อาจจะตามไปนะอันนี้ดูทรงๆนะน่าจะเป็นทรงนี้อยู่รอดูครับเพราะว่ามวยในศึกวันหนึ่งเจ็ดสามจะชกกันในวันที่สิบหกพฤศจิกายนสิบหกพฤศจิกายนนะต้องรอดูรอติดตามเลยครับนี่คือศึกยิ่งใหญ่ที่ทุกคนต้องได้ดูครับเตรียมตัวซื้อ พี บี วี แล้วกัน เจอกันครับ